สวัสดีค่ะ อาจารย์พันธ์นะคะ มีคอนโดฝากให้เช่านะคะ ไม่ได้ขายนะคะ ฝากให้เช่า ก็ อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ค่ะ เป็นคอนโดแอร์ลิงก์นะคะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้ๆเนี่ยค่ะ ถนนร่มเกล้ามินบุรีลาดกระบังค่ะ นี่เป็นห้องชุดนะคะ ก็ฝากไปถึงคนที่บอกถามเรื่องอาจารย์คะอาจารย์เห็นอาจารย์ซื้อคอนโดไว้หลายที่ยังเหลือไหมคะ ตอนนี้พอดีผู้เช่านะคะ ผู้เช่าออกไปเมื่อวานนี้แล้วก็คือร่ำรวยไปแล้วก็เลยย้ายนะคะนี่เป็นห้องนอน2ห้องนอน สองห้องนอนปกติอาจารย์เนี่ยเป็นห้องชุดนะคะสองห้องนอนมีแอร์3ตัวเลยมี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวห้องรับแขกก็คือเฟอร์นิเจอร์ก็มีครบค่ะอันนี้มีตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ฝากไปถึงใครที่บอกว่าอยากจะได้ห้องเช่าแถวลาดกระบังนะคะนี่ห้องตู้นะคะ ร่มเกล้านะคะสุวรรณภูมินะคะ ใครสนใจก็ทักมามีคนมาทักอาจารย์เยอะว่าห้อง ห่างจากสนามบิน10 นาทีใช่ไหมที่รัก คนเช่าอยู่เนี่ยเขาอยู่แล้วเขาเฮงมากเลยนะเขาอยู่แล้วเขาร่ำรวยค่ะเขาไปซื้อบ้านซื้อคอนโดก็เลยขยายกิจการ เห็นบอกว่าถูกรางวัลเป็นแสนๆเลยนะคะ เพราะว่าห้องเช่านี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นห้องเช่า สำหรับคนมีบุญจริง ๆนะคะ นี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ โอเค อีกห้องหนึ่งมีแอร์ นะคะ มีแอร์3ตัวเลยก็ต้องบอกงี้ ห้องนอนที่นอนแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าโอเค เป็นชุดมีกระจกนะคะ ห้องนอนห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัว ก็ต้องบอกใครสนใจค่ะ ติดต่อมาค่ะอาจารย์ให้เช่าอยู่ 10,000 บาท ช่วงโควิดใน 1 ปีแรก อาจารย์ให้เพียง 8,000 บาทเองค่ะ ถ้าอยู่เป็นชุดเป็นห้องเป็นเขาเรียกเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถแชร์กันคนละ 4,000 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครสนใจทักมาค่ะที่อาจารย์พันธ์นะคะ อาจารย์โสนะคะ เจอกันค่ะ